มาเพิ่มมุมมองชีวิตด้วยแนวคิดหงส์ดำหรือ Black Swan กันค่ะ Black Swan นะคะ เป็นแนวคิดที่บัญญัติขึ้นโดยนัสซิม นิโคลัส ทาเลบค่ะ ชาวเลบานอนนะคะ ซึ่งเป็นยอดเทรดเดอร์สายปรัชญาค่ะ ซึ่งเป็นผู้ที่เขียนเล่มนี้นะคะ The Black Swan สะท้านตลาดด้วยเหตุการณ์ที่ยากจะเกิดค่ะ Black Swan นะคะ มีความหมายถึงสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น หรือเหตุการณ์ที่ดูจะเกิดขึ้นได้ยาก ไม่ใช่แค่ความโชคร้ายหรือการเจ๊งหุ้นเท่านั้นค่ะ นิยามของ Black Swan นะคะ จะประกอบด้วย สาม อย่างด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง เป็นเหตุการณ์ที่ทำนายได้ยาก สอง เป็นเหตุการณ์ที่มีผลกระทบอย่างรุนแรง และข้อที่ สาม สุดท้ายนะคะ สามารถอธิบายย้อนหลังได้เมื่อมองย้อนกลับไปค่ะ Black Swan ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์นะคะ แบบฉับพลันทันด่วนค่ะ เพราะว่าบางเรื่องราวในประวัติศาสตร์เนี่ย มันใช้เวลาถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ ตัวอย่างของ Black Swan นะคะ ก็อย่างเช่นวิกฤตอสังหาปี สองพันแปด ค่ะ ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากๆ น้อยกว่าโอกาสเกิดของจักรวาลซะอีกค่ะ หรือประเทศที่เคยสงบสุขมาเนิ่นนานเป็นพันปีนะคะ แต่พอปีที่ หนึ่งพันหนึ่ง ค่ะ ก็เกิดสงครามยืดเยื้อยาวนานได้นะคะ หรือกระทั่งเหตุการณ์สึนามิ เหตุการณ์นายวันวันเป็นต้นค่ะ Black Swan มีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบนะคะ แต่ด้านลบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เร็วกว่าแล้วก็รุนแรงกว่าค่ะ ในเล่มนี้ค่ะ The Black Swan เป็นการเล่าจากประสบการณ์หลายสิบปีของคุณทาเลบค่ะ ที่ต้องข้องเกี่ยวกับเจ้าหงส์ดำนะคะ ตั้งแต่ชีวิตส่วนตัวค่ะ ไปจนถึงชีวิตในฐานะของผู้จัดการกองทุน Hedge Fund ค่ะ ว่าเพราะอะไรเขาถึงให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากนัก เขารับมือกับมันยังไงนะคะ และที่สำคัญนักลงทุนทั้งหลายเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่กับหงส์ดำเหล่านี้อย่างไรค่ะ อย่าเข้าใจผิดว่าเล่มนี้มันจะเหมาะกับนักลงทุนเท่านั้นนะคะ คนทั่วไป คนทำงานนักธุรกิจ เจ้าของกิจการ ผู้นำองค์กรก็ควรได้อ่านค่ะ เพราะเนื้อหาในเล่มนะคะ มันจะช่วยเพิ่มมุมมองชีวิต มุมมองการลงทุน มุมมองด้านการเงิน การงาน ทำให้เราใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทค่ะ เตรียมพร้อม ระมัดระวังอยู่เสมอ และไม่คาดเดาสิ่งที่คาดการไม่ได้ค่ะ เล่มนี้นะคะ The Black Swan สะท้านตลาดด้วยเหตุการณ์ที่ยากจะเกิด เป็นหนึ่งในหนังสือที่ถือว่าคุ้มค่ากับชีวิตที่ได้อ่านค่ะ